มวนกรุบมวนกรุบพี่น้องคะมื้อนี้พ่อใหญ่สิพาเอารถเปิดประทุน ออกไปทางนอก เป็นเที่ยแรกของปีค่ะพ่อใหญ่สิพาเอารถเปิดประทุนนี่แหละค่ะเพื่อนๆเตรียมโตค่ะพ่อใหญ่กับลูกสาวสิไปนำกันค่ะมื้อนี้มื้อนี้อังกฤษแดดดีก็เลยสิพากัน
I don't think
เอารถเปิดประทุนออกไปทางนอก เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมรองเท้าเตรียมนั่นเตรียมนี่ก่อนเด้อพ่อใหญ่ข่อยตื่นเต้นบ่ได้เอาออกไปเป็นปีแล้ว ขออนุญาตใส่รองเท้าพี่น้อง มวนกรุบอีกแล้วมื้อนี้พี่น้องคะแต่ละมื้อแต่ละเพ็ญมีแต่ มีแต่อีหยังมีแต่อีหยังให้เฮ็ดเนาะพี่น้องนี่แหละค่ะ ชีวิตของแม่สมศรีก็มาเล่าสู่กันฟัง สู่กันไปค่ะ สิไปกันสามคน ลูกสาวกับพ่อใหญ่กับข่อย แต่ว่าลูกชายเนี่ยเพิ่นมีนัดกับหมู่ เพิ่นสิพาอันเพิ่นสิออกไปทางนอกกับหมู่เอาจักรยานเตรียมไว้ให้ ไปใส่หมวก
He came out barefoot again.
นี่ เตรียมตัวได้หมวกแม่อยู่ไส
I don't know.
เอาไปหมวกไปวางไว้ไสมาหันลืม เห็นหมวกแม่บ่
No, I'm not going on this one. I'm going on the bike. Your bike. So I'm getting someone on the back of it.
เป็นหยัง อันเตรียมใส่รองเท้าใส่หมวกใส่หยัง เพราะว่าการที่เราจะขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปนี่เราก็ต้อง อ่า รักษาความปลอดภัยก็ต้อง safety เป็นที่หนึ่ง หมวกอยู่อยู่ไสไปเบิ่งไปหาใส่ หมวกแม่อยู่ไสว่าพุ่นวางอยู่พุ่น ขออนุญาตพี่น้อง มื้อนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์
I don't want to go.
อันหมวกบ่ได้ใส่โดนหลาย หมวกบ่ได้ใส่โดนหลายก็มีแต่ขี้ฝุ่นมีแต่อิหยังบุพี่น้องคะ
I'm putting on that one behind Mum's camera.
เตรียมโตกัน สิพาไปปิกนิกทางไหนบุ
We're having a picnic.
ตื่นเต้นกันทั้งสองทาง เอารถออกมาเร็วๆนี่แหละค่ะ
It's not even yours.
ชีวิตของแม่สมศรีในวันนี้ จะพากันไปพ่อใหญ่สิพาขี่มอเตอร์ไซค์แต่ว่าคันนั้นมี plan ว่าจะขายแล้วพี่น้อง คันนั้นบ่แม่นรถพ่วง มี plan ว่าจะขาย เพราะว่า ปีหนึ่งผ่านไปก็บ่ได้ขับจักเที่ย มาเบิ่งพ่อใหญ่ฝรั่งข่อยใส่รองเท้าใส่หยัง You sure that good shoes?
Yeah, I'll put all ones on because
Did I, Dad, did I buckle it right?
ให้พ่อใหญ่ใส่รองเท้านู่นนี่นั่น
I mean, I can't get
เตรียมตัวกัน Are you excited ซาร่า
Yeah.
กระเป๋าอยู่อยู่ไส
Have you checked the tyres now?
I put the bike here.
ยังบ่ทันได้ล็อกบ้านเลยไปเบิ่งก่อน
I put crisp and my phone.
What key are you taking for the door?
You look. You look the window.
Raise, close that window!
The
No, this one.
upstairs, the upstairs hallway one.
The hallway one as well, is your bedroom.
เพราะว่าการที่ เราจะออกไปทางนอกเราก็ต้องล็อกบ้าน ล็อกบ้านดีๆ เพื่อความปลอดภัยไว้ก่อน
So do I sit there?
Not yet.
เตรียมตัวตื่นเต้น
I want to know what key we're taking.
อันใด ก็ได้
Take, take your car keys.
ปัญหาอีกอย่างหนึ่งพี่น้อง หน้าขอเซ็ตหมวกแน่ ปัญหาหน้าร้อนนี่ก็คือเปิดประตูหน้าต่างบ่ได้ เปิดแล้วแมงวันแล่นเข้ามาโลดพี่น้องคะ และแมงวัน หัว เขียวโตใหญ่โตใหญ่คักโตใหญ่แน่
Have you been toilet?
Yeah, I have.
แล่นเข้ามา ป๊าดก็เลย
I mean, I will after this.
ไล่ตีแมงวัน ปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่เมียฝรั่งต้องเจอกันหลายๆคน หน้าร้อนก็มีสิ่งที่ดีๆ แต่ว่าสิ่งที่บ่ดีก็ตามมาก็หลายคักพี่น้องคะ ผู้ใดเป็นคือข่อยแหน่ค่ะ ทางอื่นแมงวันหลายคือจั่งทางนี้บ่ มาเล่าสู่กันฟังแหน่พี่น้องคะ แล่นนี่สิตำหน้าผากข่อยแล้ว มีแต่โตใหญ่ๆมีแต่โตเกือบส่ำนิ้วก้อยพี่น้อง จักมาแต่ไสแหน่ ตอนนี้พ่อใหญ่ข่อยไปสตาร์ทรถท่าแล้ว เพิ่นตื่นเต้น เพิ่นไปสตาร์ทรถท่าแล้วพี่น้อง ข่อยก็ต้องเตรียมแว่นตา เตรียมนู่นนู่นนี่นั่นไปนำ เพราะว่าขี่ไปแล้วโต้ลมเราก็ต้องใส่แว่นตาไปนำพี่น้องคะ สิมาใส่ให้เบิ่ง เป็นเทิงแว่นตากันแดด เป็นเทิงแว่นตา คือบ่คะ นี่คือบ่คะ แว่นตาอั่น แว่นตาสายตาสองอัน two in one ผสม กันไปค่ะ
Oh look, I still have it on.
โอเค สาวน้อยก็ตื่นเต้น ใส่เสื้อแขนยาวเรียบร้อย You ready to go? Excited?
Yeah, I need to go toilet.
บอกว่าพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ตื่นเต้น พากันไปลองรถซื่อๆนี่ล่ะพี่น้องคะ ไปนำกันเด้อ ไปนำกันค่ะ ไปลุ้นกันค่ะ ไปเตรียมโตวเอาใส่ไป สาวน้อยก็ตื่นเต้นพี่น้อง ขอ อนุญาตเด้อใส่
No, I'm gonna get this and try to get it.
ใส่แว่นตาเพราะว่าเป็น แว่นตากันแดดและแว่นตาสายตาผสมกันไป
We have to
สาวน้อยก็พอเพิ่นก็ตื่นเต้นคักตื่นเต้นแน่ ได้เวลาที่จะออกตัวแล้ว Let's go ไปนำกันค่ะ พี่น้องค่ะมื้อนี้ล่ะค่ะ ชีวิตของแม่สมศรีในต่างแดนมื้อนี้ไปแล้วค่ะพ่อใหญ่ข่อยพาข่อยเอามอเตอร์ไซค์อั่นเปิดประทุนไปแล้ว มื้อนี้แม่จะเป็นคนนั่ง Are you ready,
You got your seatbelt?
darling? Wait, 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 wait. มีการให้เฮา seat belt พุ่นเด้พี่น้องค่ะถึงเฮาว่านั่งพ่วงเฮาก็ต้อง seat belt ไปแล้วเด้อไปแล้ว ออกตัวแล้วค่ะ Careful, careful. ตะละสาวน้อยเพิ่นมักหลาย รถเปิดประทุน เสียงอาจจะดังจักหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ละค่ะ ม่วนกรุ๊ปม่วนกรุ๊ป ม่วนกรุ๊ปพี่น้องม่วนกรุ๊ป What's the button? Button! Yeah! ไปแล้วพี่น้องคะไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อ